สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่เรื่องเล่าสิงห์บลู วันนี้วันที่ สี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เราจะมาอัปเดตข่าวเกี่ยวกับเชลซีเหมือนเช่นเคยครับ ข่าวแรกเป็นข่าวดีที่แฟนเชลซีทุกคนต้องภูมิใจอย่างยิ่งครับ เพราะ colepalmer ดาวเตะคนสำคัญของเราได้รับเลือกให้ติดทีม FIFPRO Men's World สิบเอ็ด ประจำปี สองพันยี่สิบห้า ซึ่งเป็นการโหวตจากนักฟุตบอลอาชีพกว่า สองหมื่น คนทั่วโลก พาเมอร์กล่าวถึงความรู้สึกหลังได้รับรางวัลว่า นี่คือความรู้สึกที่ดีที่สุดในเส้นทางอาชีพของเขา เพราะมันมาจากการยอมรับโดยตรงจากเพื่อนร่วมอาชีพทั่วโลก ไม่ใช่จากคณะกรรมการหรือแฟนบอล แต่มาจากคนที่เข้าใจความยากลำบากของการเล่นในระดับสูงสุดจริง ๆ นักเตะจาก หกสิบแปด ประเทศทั่วโลกมีส่วนร่วมในการโหวตครั้งนี้ และผลงานของพาเมอร์ในฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ ถึง สองพันยี่สิบห้า ถือว่าโดดเด่นอย่างยิ่ง เขามีส่วนร่วมกับประตูรวมถึง สามสิบสอง ครั้ง ทำได้ สิบแปด ประตูและ สิบสี่ แอสซิสต์ให้กับเชลซีใน สาม รายการสำคัญ เขาคือแรงขับเคลื่อนที่ช่วยให้เชลซีกลับไปเล่นในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกอีกครั้ง ด้วยการจบอันดับ สี่ ของพรีเมียร์ลีก รวมถึงคว้าแชมป์คอนเฟอเรนซ์ลีกและแชมป์คลับเวิลด์คัพได้อย่างยอดเยี่ยม โดยเฉพาะในรอบชิงชนะเลิศของทั้งสองถ้วย พาเมอร์คือคนที่เปล่งประกายที่สุด ในนัดชิงคอนเฟอเรนซ์ลีกเขายิง สอง ประตูช่วยทีมถล่มริอัลเบติส สี่ต่อหนึ่ง ส่วนในเกมชิงคลับเวิลด์คัพที่นิวยอร์ก เขายิงอีก สอง ลูกและทำหนึ่งแอสซิสต์ในชัยชนะเหนือปารีสแซงต์แชร์แมง สามต่อศูนย์ นี่จึงไม่ใช่เรื่องเกินจริงเลย ที่ชื่อของเขาจะปรากฏในทีมยอดเยี่ยมของโลก พาเมอร์ยังกลายเป็นนักเตะเชลซีคนที่ เก้า ที่ได้รับเลือกให้ติดทีม FIFPro World สิบเอ็ด นับตั้งแต่มีการก่อตั้งในปี สองพันห้า โดยก่อนหน้านี้มีทั้งตำนานอย่าง จอห์น เทอร์รี่ แฟรงค์ แลมพาร์ด และดิดิเย่ ดร็อกบา ที่เคยได้รับเกียรตินี้ รวมถึงรุ่นหลังอย่าง จอร์จินโย และเอ็นโกโล กองเต้ จากปี สองพันยี่สิบเอ็ด
หลังพาเมอร์รับรางวัล พาเมอร์ก็ถูกถามถึงนักเตะหน้าใหม่ที่เขาคิดว่าน่าจะมีโอกาสติดทีม World สิบเอ็ด ในอนาคต คำตอบของเขานั้นชัดเจนและเต็มไปด้วยความเชื่อมั่น เขาเลือก estevao วิลเลียม โดยพาเมอร์กล่าวผ่าน FIFPro ว่า ผมคิดว่าเขามีศักยภาพเต็มเปี่ยมที่จะก้าวไปถึงระดับสูงสุด หวังว่าเขาจะทำได้ที่นี่กับเชลซี คำพูดสั้นๆ แต่เต็มไปด้วยความหมาย เพราะมันสะท้อนถึงความเชื่อมั่นในตัวรุ่นน้อง และยังแสดงให้เห็นว่าพาเมอร์อยากให้ estevao ประสบความสำเร็จในสีเสื้อเชลซี ไม่ใช่ที่สโมสรอื่น ก่อนหน้านี้โจโคเคยแสดงความกังวลไว้ว่า พรสวรรค์ของ estevao อาจไปเตะตายักษ์ใหญ่ของยุโรปอย่างเรอัลมาดริดซึ่งเป็นสิ่งที่เชลซีต้องระวัง เพราะเจ้าหนูรายนี้เพิ่งอายุแค่ สิบแปด ปี แต่กลับแสดงให้เห็นถึงความมั่นใจ เทคนิค และความเฉียบคมที่เกินวัยอย่างมาก estevao เปิดตัวกับเชลซีได้อย่างยอดเยี่ยม มีทั้งจังหวะสร้างสรรค์เกมและการจบสกอร์ที่เฉียบคม ซึ่งเป็นเหตุผลว่าทำไมพาลเมอร์ถึงมั่นใจว่า วันหนึ่งเขาจะสามารถยืนเคียงข้างนักเตะระดับโลกในทีม FIFPRO ได้แน่นอน ในขณะที่เชลซีกำลังอยู่ในช่วงที่ทีมเริ่มกลับมาเข้ารูปเข้ารอยภายใต้การคุมทีมของเอนโซ maresca แม้จะต้องเจอกับความยากลำบากจากการขาดพาลเมอร์ แต่หลายฝ่ายเชื่อว่าเมื่อเขากลับมาลงสนามร่วมกับ estevao และแนวรุกอีกคนอย่าง joaopedro เชลซีจะเป็นทีมที่แตกต่างออกไปโดยสิ้นเชิง
ข่าวต่อไปเราจะพูดถึงอีกหนึ่งคู่เพื่อนร่วมทีมที่กำลังได้รับคำชมอย่างมากในถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์ นั่นคือโรเบิร์ต ซานเชส และมอยเซส caicedo หลังจากเกมที่เชลซีเฉือนชนะท็อตแนมฮอสเปอร์ไป หนึ่งต่อศูนย์ เมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา ในเกมนั้น มอยเซส caicedo มีบทบาทสำคัญอย่างยิ่ง เขาคือศูนย์กลางของแดนกลางที่ช่วยให้ทีมควบคุมเกมได้ โดยเฉพาะจังหวะการเข้าสกัด การแย่งบอลคืน และการออกบอลอย่างแม่นยำ จนในที่สุดก็มีส่วนสำคัญกับประตูชัยของ joaopedro แต่สิ่งที่น่าสนใจคือหลังเกม โรเบิร์ต ซานเชส ผู้รักษาประตูของเชลซี ได้พูดถึง caicedo ในมุมที่หลายคนอาจมองข้ามไป เขากล่าวว่า caicedo ไม่ได้เป็นแค่ผู้เล่นที่เก่งเรื่องการตัดบอลหรือเข้าสกัด แต่ยังเป็นนักเตะที่มีความเยือกเย็นในการครองบอล ซึ่งถือเป็นคุณสมบัติสำคัญของกองกลางระดับโลก ซานเชสให้สัมภาษณ์กับ Daily Mirror ว่า ผมไม่จำเป็นต้องพูดถึงเขาเลยจริงๆ เขาเป็นสัตว์ร้ายที่แท้จริง เขาคือผู้เล่นที่ดีที่สุดในโลกในตำแหน่งของเขา เขาชนะทุกการเข้าปะทะ ทุกการดวล และมีความนิ่งมากเวลาอยู่กับบอล คำพูดนี้สะท้อนถึงความมั่นใจในตัวเพื่อนร่วมทีม และอาจเรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในคำชมที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเท่าที่ caicedo ได้รับตั้งแต่ย้ายมาอยู่กับเชลซี แน่นอนว่า caicedo มีผลงานโดดเด่นในฤดูกาลนี้ ทั้งการยิงประตูสำคัญ รวมถึงลูกยิงใส่ลิเวอร์พูลที่แฟนบอลยังจำได้ดี แต่สิ่งที่ทำให้เขาโดดเด่นจริง ๆ คือการควบคุมจังหวะของเกมกลางสนาม การตัดสินใจที่แม่นยำ และความนิ่งที่ช่วยให้เชลซีสามารถครองบอลได้อย่างมีประสิทธิภาพ ในเกมกับสเปอร์ส เขาถูกเลือกให้เป็นผู้เล่นยอดเยี่ยมประจำนัด หรือ Man of the Match ขณะที่ซานเชสเองก็มีเกมที่ยอดเยี่ยมไม่แพ้กัน โดยการออกมาตัดลูกครอสหลายครั้งอย่างมั่นใจ ซึ่งถือเป็นหนึ่งในฟอร์มที่ดีที่สุดของเขาในสีเสื้อเชลซี ตามรายงานจากฮูสกอร์ มอยเซส caicedo มีค่าเฉลี่ยการจ่ายบอลสำเร็จมากถึง ห้าสิบเจ็ดจุดสอง ครั้งต่อเกมในพรีเมียร์ลีก และมีอัตราความแม่นยำเกินกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเป็นหนึ่งในตัวเลขสูงสุดของทีมเชลซี ภายใต้การคุมทีมของเอนโซ maresca นี่จึงไม่ใช่เพียงแค่มิดฟิลด์เชิงรับที่ทำหน้าที่แย่งบอลเท่านั้น แต่เป็นผู้เล่นที่สามารถเริ่มต้นเกมรุกจากแดนลึกแบบอย่างมั่นใจ และในวัยเพียง ยี่สิบสี่ ปี เขายังมีโอกาสพัฒนาไปได้อีกไกล
ที่สำคัญไม่มีใครพูดถึงค่าตัว หนึ่งร้อยสิบห้า ล้านปอนด์ของเขาอีกต่อไปแล้ว เพราะฟอร์มการเล่นในตอนนี้ได้ตอบทุกคำถามไปเรียบร้อยแล้ว
ข่าวต่อไป คริสตัลพาเลซกำลังเดินหน้าอย่างจริงจังเพื่อคว้าตัว ไทริก จอร์จ ดาวรุ่งวัย สิบเก้า ปีของเชลซีในตลาดซื้อขายเดือนมกราคมนี้ครับ แม้เจ้าหนูรายนี้จะเริ่มต้นฤดูกาลได้อย่างสวยงามกับทีมชุดใหญ่ของเชลซี ภายใต้การคุมทีมของเอนโซ maresca แต่ข่าวลือเรื่องการย้ายทีมก็ยังไม่ยอมหยุด และทีมที่ดูจะจริงจังที่สุดในตอนนี้ก็คือคริสตัลพาเลซ ย้อนกลับไปก่อนปิดตลาดซื้อขายรอบที่ผ่านมา เคยเกือบจะได้ย้ายไปอยู่กับฟูแล่ม แต่ดีลไม่เกิดขึ้น ขณะที่โรม่าก็เคยแสดงความสนใจเช่นกัน แต่สุดท้ายเขาก็อยู่กับเชลซีต่อ และกลายเป็นผู้เล่นที่ maresca ใช้ประโยชน์ในตำแหน่งกองหน้า อย่างไรก็ตาม มีรายงานจากอารอน มามิโร นักข่าวสายตลาดซื้อขายชื่อดัง เปิดเผยว่า พาเลสกำลังอยู่ในขั้นตอนการเจรจากับเชลซี เพื่อพยายามปิดดีลให้ได้ภายในเดือนมกราคมนี้ โดยพวกเขาต้องการเซ็นสัญญาแบบถาวร ไม่ใช่ยืมตัว ทำไมพาเลสถึงอยากได้ไทริกจอร์จขนาดนั้น หนึ่งเลยคือโอลิเวอร์ กลาสเนอร์ กุนซือของพาเลส เป็นโค้ชที่มีผลงานยอดเยี่ยมในการพัฒนาแนวรุกดาวรุ่ง และสไตล์การเล่นของจอร์จก็เข้ากับระบบของเขาอย่างมาก อีกทั้งการที่จอร์จเป็นชาวลอนดอน ก็ทำให้การปรับตัวไม่น่าจะยากนัก พาเลสมองเห็นจอร์จในบทบาทคล้ายกับเอเบเรชีเอเซ่ที่เคยเป็นหัวใจเกมรุกของทีม ก่อนจะย้ายไปอาร์เซนอลเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา พวกเขาต้องการคนที่มีความสร้างสรรค์ และกล้าเล่นในพื้นที่สุดท้าย ซึ่งจอร์จก็แสดงให้เห็นแล้วว่าเขามีศักยภาพตรงนั้น สำหรับเชลซี จอร์จถือเป็นหนึ่งในดาวรุ่งที่ทำผลงานได้ดีในฤดูกาลนี้ เขายิงไปแล้ว สาม ประตูจากการลงสนามเพียง แปด นัด โดยเป็นตัวจริงเพียง สาม เกมเท่านั้น แถมยังสามารถเล่นได้ทั้งในตำแหน่งปีกและกองหน้า ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความยืดหยุ่นและความเข้าใจเกมที่สูงเกินวัย แต่เมื่อมองในมุมของสโมสร สิงห์บลูส์ก็มีผู้เล่นอายุน้อยในตำแหน่งรุกมากมายอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นอเลฮันโดร Garnacho estevao วิลเลียน เจมี่ กิตเทนส์ และจิโอวานนี่ เควนดา ที่จะมาร่วมทีมในซัมเมอร์หน้า ดังนั้นการตัดสินใจว่าจะเก็บหรือปล่อยจอร์จออกไป อาจขึ้นอยู่กับแนวทางระยะยาวของทีมมากกว่าฟอร์มในระยะสั้น และถ้าเรามองไปอีก ห้า ปีข้างหน้า เชลซีจะต้องมานั่งเสียใจไหม ที่ปล่อยให้ดาวรุ่งพรสวรรค์สูงแบบไทริกจอร์จไปอยู่กับทีมคู่แข่งโดยตรงในพรีเมียร์ลีก
ข่าวสุดท้ายยังเป็นข่าวลืออยู่นะครับ เป็นข่าวที่เกี่ยวข้องกับตลาดซื้อขายของเชลซี โดยเฉพาะในตำแหน่งกองหลัง ซึ่งดูเหมือนว่าสิงห์บลูส์จะต้องเจอกับอุปสรรคครั้งใหญ่ในการไล่ล่าตัวแนวรับจากลาลีกา เพราะมีรายงานจากฟิชเชอร์เฮสผ่านคอร์ตออฟไซด์ระบุว่าเชลซีและสเปอร์อาจต้องพลาดเป้าหมายสำคัญในการเสริมแนวรับอย่างเอริกกาเซีย กองหลังของบาร์เซโลนา ก่อนหน้านี้ทั้งเชลซีและสเปอร์ต่างให้ความสนใจในตัวของกาเซีย ซึ่งเคยผ่านประสบการณ์ในพรีเมียร์ลีกกับแมนเชสเตอร์ซิตี้และถือเป็นกองหลังที่มีเทคนิคดี เล่นบอลกับพื้นได้อย่างมั่นใจ เหมาะกับระบบการเล่นที่เน้นการครองบอลของทั้งสองทีม แต่รายงานล่าสุดระบุว่ากาเซียวัย ยี่สิบสี่ ปี ไม่มีความตั้งใจที่จะย้ายออกจากบาร์เซโลนา เขามีความสุขกับชีวิตในคัมป์นู และเตรียมต่อสัญญาฉบับใหม่กับต้นสังกัดในเร็วๆนี้
นี่จึงถือเป็นข่าวร้ายสำหรับเชลซีและสเปอร์โดยตรง เพราะทั้งสองสโมสรต่างระบุชื่อของกาเซียไว้ในลิสต์เป้าหมายหลักในการเสริมแนวรับช่วงปี สองพันยี่สิบหก โดยเฉพาะฝั่งเชลซีที่กำลังมองหากองหลังอายุน้อย เข้ามาทดแทนผู้เล่นที่อาจย้ายออก หรือเพื่อเพิ่มความลึกในแนวรับ สัญญาฉบับปัจจุบันของกาเซียกับบาร์เซโลนาจะหมดลงในช่วงปลายฤดูกาลนี้ ซึ่งเดิมทีถือเป็นโอกาสทองสำหรับทีมจากอังกฤษที่จะยื่นข้อเสนอแบบฟรีเอเย่นต์แต่เมื่อเจ้าตัวตัดสินใจอยู่ต่อ และพร้อมเซ็นสัญญาใหม่ ความหวังทั้งหมดจึงแทบจะปิดตายทันทีครับ นับตั้งแต่ย้ายจากแมนเชสเตอร์ซิตี้มาร่วมทีมบาร์เซโลนาในปี สองพันยี่สิบเอ็ด กาเซียลงสนามให้ทีมชุดใหญ่ไปแล้วกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นัดในทุกรายการ รวมถึงช่วงที่ถูกยืมตัวไปเล่นให้คิโรนาในฤดูกาลก่อน ซึ่งเขาก็ทำผลงานได้อย่างโดดเด่น จนช่วยให้คิโรนาก้าวขึ้นมาเป็นทีมลุ้นพื้นที่ยุโรป สำหรับเชลซี การพลาดดีลนี้อาจหมายความว่าพวกเขาต้องหันไปมองเป้าหมายรายอื่นในตลาดลาลิก้าหรือยุโรป โดยเฉพาะนักเตะที่มีสไตล์ใกล้เคียงกับกาเซีย ซึ่งสามารถเล่นในระบบของเอนโซ maresca ได้อย่างกลมกลืน
และนี่คือทั้งหมดของเรื่องเล่าสิงห์บลูวันนี้ครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้เพื่อนๆแฟนบอลเชลซีฟังกันด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ตอนหน้าขอบคุณครับ